ในอิหร่านมีพิพิธภัณฑ์แห่งหนึ่งสังกัดธนาคารแห่งชาติอิหร่าน ที่จัดแสดงวัตถุล้ำค่าอันเป็นความภาคภูมิใจของประเทศ ซึ่งตกทอดมาตั้งแต่ยุคกษัตริย์ สถานที่นั้นก็คือ คลังอัญมณีแห่งชาติ ตั้งอยู่ในกรุงเตหะราน มีการจัดแสดงอัญมณีไว้เป็นจำนวนมาก และได้ชื่อว่าเป็นคอลเลกชันเพชรและอัญมณีที่มีชื่อเสียงมากอันหนึ่งของโลกเลยทีเดียวสำหรับอัญมณีที่จัดแสดงอยู่ในที่แห่งนี้นั้น มีการกล่าวถึงครั้งแรกโดยนักเดินทางต่างชาติ ในยุคราชวงศ์ซาฟาวิดในปี 1501 ถึง 1736 แปลว่าอาจมีมาตั้งแต่ก่อนหน้านั้นแล้ว และยังไม่ได้ถูกกล่าวถึงเท่านั้น ชาตั้งแต่ยุคซาฟาวิดทรงสะสมอัญมณีจากที่ต่างๆ โดยเฉพาะอินเดียและออตโตมัน และในทศวรรษที่ 1930 ถึงกับใช้เป็นทุนสำรองของเปอร์เซียในขณะนั้นเลยทีเดียว หลังการปฏิวัติอิหร่านมีความกังวลว่ารัฐบาลใหม่อาจจะขโมยหรือนำอัญมณีเหล่านี้ไปขาย แต่เชื่อว่าสาเหตุที่ไม่เกิดขึ้นอาจเป็นเพราะทางการอิหร่านยังต้องการใช้เป็นเงินทุนสำรองเงินตรา ส่วนในเว็บไซต์ปัจจุบันระบุว่าต้องการแสดงให้เห็นน้ำตาอันเงียบงันของคนที่ถูกกดขี่ทำงานหนัก แต่ผู้นำเอาทองคำและอัญมณีมาแสดงความหยิ่งผยองและอำนาจ และเรียนรู้จากประวัติศาสตร์ถึงชะตากรรมของผู้แสวงหาอำนาจและหวงแหนความมั่นคง เป็นการโฆษณาโจมตีระบอบชาอิหร่านนั่นเอง คลังอัญมณีมีการเปิดให้รับชมในรูปแบบปัจจุบันตั้งแต่ปี 1992 อัญมณีในคอลเลกชันนี้ถือว่ามีเอกลักษณ์ของตัวเองมาก จนยังไม่มีการประเมินราคาจากผู้เชี่ยวชาญสำหรับอัญมณีเด่นๆมีอะไรบ้าง ติดตามชมพร้อมๆกันเลยครับ เป็นราชบัลลังก์ของเปอร์เซีย ใช้ประกอบพิธีราชาภิเษกก่อสร้างขึ้นในยุคฟาตแอลีชากอยอลในปี 1769 ถึง 1834 ลักษณะเป็นแท่น ตรงหัวบัลลังก์มีรูปดวงอาทิตย์ซึ่งเป็นที่มาของชื่อ อันหนึ่งสัญลักษณ์ของกษัตริย์เปอร์เซียแต่โบราณคือดวงอาทิตย์กับสิงโต เมื่อกษัตริย์นั่งก็เปรียบเสมือนสิงโต บวกกับดวงอาทิตย์ที่อยู่บนบัลลังก์นั่นเอง ตัวบัลลังก์ทำจากเงินและมีการฝังเพชรทั้งหมด พรมอันเป็นที่รองนั่งมีอัญมณีอยู่ตรงขอบ และหมอนสำหรับอิงนั้นมีไข่มุกประดับอยู่ จัดว่าเป็นงานชิ้นเอกในคอลเลกชันอัญมณีแห่งราชวงศ์อิหร่านก็ว่าได้ เป็นราชบัลลังก์ที่ก่อสร้างขึ้นตามพระราชโองการของฟาตแอลีชาวกอยาลในปี 1769 ถึง 1834 ตัวบัลลังก์แบ่งออกเป็น 12 ส่วนที่สามารถถอดประกอบได้ เพราะตั้งใจใช้เป็นบัลลังก์เคลื่อนที่เวลาเสด็จไปตามวังต่างๆ ตัวบัลลังก์มีความสูง 225 เซนติเมตร สร้างจากไม้ปิดด้วยทอง มีการลงยาและฝังอัญมณีลงไปถึง 26,733 เม็ด มีสปีเนล 4 เม็ด หนักสุด 65 กะรัต มีมรกต 4 เม็ด หนักสุด 225 กะรัต และมีทับทิมหนักสุด 35 กะรัต เป็นมงกุฎราชาภิเษกของชาอิหร่านในยุคราชวงศ์ปาลาวี เนื่องจากราชวงศ์ปาลาวีมีเพียงชาแค่2รัชกาลจึงไปปรากฏในพิธีราชาภิเษกเพียง2ครั้งเท่านั้น กรอบมงกุฎทำจากทองคำเงินและกำมะหยี่สีแดง มีส่วนสูงมากสุด 29.8 เซนติเมตร ความกว้าง 19.8 เซนติเมตร และหนักเกือบ 2,080 กรัม มีเพชร 3,380 เม็ด หนักรวม 1,144 กะรัต เม็ดใหญ่สุดเป็นเพชรตัดแบบบิลเลียน สีเหลืองหนัก 60 กะรัต นอกจากนี้ยังมีการประดับไข่มุกสีขาวธรรมชาติ 369 เม็ด แบ่งเป็น 3 แถว และมีมรกต 5 เม็ดหนักรวม 200 กะรัต ที่ยอดมงกุฎเป็นมรกตหนักประมาณ 100 กะรัต เป็นมงกุฎราชาภิเษกจากยุคราชวงศ์กอเย่าในปี 1789 ถึง 1925 ตัวมงกุฎทำจากกำมะหยี่สีแดง มีความสูงประมาณ 32 เซนติเมตร กว้าง 19.5 เซนติเมตร ประดับโดยมีการเย็บไข่มุกขนาดเล็กกว่า 1,800 เม็ด มีมรกตราว 300 เม็ด และทับทิมอีก 1,800 เม็ด เป็นมงกุฎใช้ประกอบพิธีราชาภิเษกของจักรพรรดินีอิหร่านในปี 1967 ในอดีตจักรพรรดินีซัสซานิดเคยสวมมงกุฎเพียง2พระองค์ และถูกยกเลิกไปหลังการพิชิตเปอร์เซียของมุสลิมในศตวรรษที่ 7 ก่อนที่ชาโมฮัมหมัดเลชาปาลาวี จะทรงดำริให้จัดทำมงกุฎสำหรับมเหสี อันเป็นการสื่อถึงการเพิ่มอำนาจให้กับผู้หญิงด้วย อย่างไรก็ตาม มงกุฎนี้ถูกใช้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น กรอบมงกุฎทำจากทองคำสีขาว และบุด้วยกำมะหยี่สีเขียว ตัวมงกุฎมีมรกต 36 เม็ด เม็ดใหญ่สุดอยู่ด้านหน้าและมีน้ำหนักถึง 92 กะรัต ไข่มุก 105 เม็ด ยาวสุดประมาณ 22 มิลลิเมตร ทับทิม 34 เม็ด สปิเนล 2 เม็ด หนักประมาณ 83 กะรัต และเพชร 1,469 เม็ด มรกตเม็ดใหญ่สุดอยู่ด้านหน้าและมีน้ำหนักประมาณ 92 กะรัต รวมน้ำหนักมงกุฎประมาณ 2 กิโลกรัม ดาเลอินู แปลว่ามหาสมุทรแห่งแสง เป็นเพชรขนาดใหญ่ที่สุดเม็ดหนึ่งของโลก หนักประมาณ 182 กะรัต แถมยังมีสีชมพูจาง ซึ่งหาได้น้อยยิ่งในบรรดาเพชรด้วยกัน เพชรนี้มีขนาด 41.4 คูณ 29.5 คูณ 12.15 มิลลิเมตร จึงนับเป็นเพชรสีชมพูขนาดใหญ่ที่สุดในโลกเท่าที่ทราบ และคาดว่าอาจเกิดจากการตัดเพชรโต๊ะใหญ่ ซึ่งเป็นเพชรที่ได้รับมาจากเปอร์เซียบุกอินเดียในศตวรรษที่ 18 นูอีแอน แปลว่าแสงแห่งดวงเนตร เป็นเพชรสีชมพูหนักประมาณ 60 กะรัต ประดับอยู่ตรงกลางรัดเกล้าชื่อเดียวกัน ใช้ในพิธีอภิเษกสมรสระหว่างจักรพรรดินีฟาราปาลาวี กับชามูฮัมหมัดเลซาปาลาวีในปี 1958 มงกุฎประกอบด้วยเพชรสีชมพู เหลืองและขาว จำนวน 324 เม็ด หนักประมาณ 2 กิโลกรัม คาดว่าเพชรนูอีแอน เกิดจากการตัดเพชรโต๊ะใหญ่เช่นเดียวกับดาเรอินู เป็นสปีเนลหนัก 500 กะรัต ซึ่งนับเป็นสปีเนลหนักสุดในโลก ตามตำนานเล่าว่าสปีเนลนี้เคยประดับอยู่บนคอของโคทองคำในพระคัมภีร์ไบเบิลและอัลกุรอาน ซึ่งเป็นรูปเคารพที่ชาวอิสราเอลสร้างขึ้นในช่วงที่โมเสสขึ้นไปรับบัญญัติ10ประการบนภูเขาซีนาย สปีเนลมีโทนสีแดงคล้ายทับทิม แต่มีคุณสมบัติทางเคมีแตกต่างจากทับทิมบ้าง โดยทั่วไปทับทิมจะเป็นที่นิยมและมีราคามากกว่าสปีเนล เป็นรัดพระองค์หรือเข็มขัดที่ใช้ประกอบพิธีราชาภิเษก ความยาว 119 เซนติเมตร ตรงกลางมีมรกตน้ำหนัก 176 กะรัต นอกจากนี้ยังมีเพชรอีก 205 เม็ด
ใครชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง The Wild Chronicle ด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวของประวัติศาสตร์ประเทศใดหรือว่าเนื้อหาเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจนะครับโปรดติดตามนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ